สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยนะครับกับช่วงห้องเรียนออนแอร์นะครับก็วันนี้เรามาต่อกับวิชาชีววิทยานะครับทีนี้ผมทวนของเก่ากันนิดนึงก่อนนะฮะเมื่อตอนที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมที่มันอยู่บนโครโมโซมเพศไปแล้วถูกไหมครับแต่เดี๋ยวรู้จักสิ่งที่เขาเรียกว่า X-link ถูกไหมฮะ X-link ก็คือลักษณะทางพันธุกรรมที่มันลิงก์ไปกับโครโมโซมเพศนั่นเองซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าเวลามันเกิด X-link เนี่ยเด็กๆอาจจะเกิดเป็น X-link dominant ก็ได้หรือเด็กอาจจะเกิดเป็น X-link recessive ก็ได้นะครับซึ่งลักษณะ2อันนี้มันก็แตกต่างกันออกไปนะฮะทีนี้ ในวันนี้เนี่ยผมจะพูดต่ออีกนิดนึงนะฮะก็คือสมมติว่าจริงๆลักษณะทางพันธุกรรมบางอย่างเนี่ยบางทีมันไม่ได้อยู่แค่ โครโมโซมเพศลักษณะบางอย่างเนี่ยมันอยู่บนโครโมโซมร่างกายปกติเพียงแต่ว่าเพศมีผลต่อการแสดงออกของเขาได้นะครับซึ่งมันจะมีอยู่2คำหลักๆที่ผมอยากจะให้เด็กๆรู้นะครับก็คือคำที่1ก็คือคำว่า พันธุกรรมที่ขึ้นกับอิทธิพลเพศนั่นเองนะครับ อันแรกสุดที่ผมจะพูดถึงก็คือพันธุกรรมที่ขึ้นอยู่กับอิทธิพลเพศหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า sex influence trait นะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าอันที่ผมพูดตรงนี้ครับมันเป็นลักษณะที่ถูกควบคุมบนออโตโซมเพียงแต่ว่าเพศมีผลต่อการแสดงออกของลักษณะเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือมันเป็นลักษณะทางพันธุกรรม ที่ควบคุม บนออโตโซม ออโตโซมก็คือภาษาไทยก็เราแปลง่ายๆว่าโครโมโซมร่างกายเนาะ แต่เพศ จะมีผล ต่อ การแสดงออก ของลักษณะ ฟีโนไทป์ ที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าเพศเนี่ยจะมีผลต่อการแสดงออกของลักษณะฟีโนไทป์ที่มันเกิดขึ้นนะฮะประเด็นตรงนี้น่าสนใจเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในเคสของความเป็น sex influence trait เนี่ย มันมีตัวหนึ่งที่เด็กๆน่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วก็คือ อาการหัวล้านนะครับหรือศีรษะล้านเนาะผมขอใช้คำว่าหัวล้านละกัน หัวล้านเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นลักษณะที่มันค่อนข้าง common ในผู้ชาย แต่ผู้หญิงเนี่ยมีเหมือนกันที่เป็นหัวล้านหัวล้านของผู้หญิงก็อาจจะเป็นผมบางอะไรเงี้ยเนาะก็แต่ลักษณะที่มันเกิดขึ้นตรงนี้มันตัวที่น่าสนใจมากเพราะว่าลักษณะหัวล้านที่มันเกิดขึ้นนะครับ หลายคนจะเข้าใจว่ามันอยู่บนโครโมโซมเพศจริงๆแล้วมันอยู่บนโครโมโซมร่างกายครับเพียงแต่ว่าเพศมีผลต่อการแสดงออกของลักษณะ ซึ่งตรงนี้เป็นอันที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเรามาพูดตัวอย่างตรงนี้กันนิดนึงละกันนะฮะคือลักษณะของหัวล้านเนี่ยปกติแล้วมันมียีนควบคุมเป็นผมคิดง่ายๆว่าเป็น B แล้วกัน B มาจากคำว่า baldness baldness ก็คือลักษณะหัวล้านที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าเด็กๆดูลักษณะของหัวล้านที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็ ผมกำหนดให้ว่า B ใหญ่นะครับแทนลักษณะของขอใช้ภาษาแบบภาษาพูดนะก็คือหัวล้านนะครับหัวล้านก็คือ baldness ส่วนถ้าเป็น B เล็กเนี่ยจะแทนลักษณะจะเขียนว่าหัวปกติก็ได้นะหัวปกติ ฟังแล้วมันดูแบบ หัวปกติโอเคเป็น normal head ละกันนะฮะคือจะเห็นได้ว่าลักษณะหัวล้านเป็นลักษณะเด่นถูกไหมครับทีนี้ผมลองคิดลักษณะง่ายๆแบบนี้ละกันนะครับว่าถ้าสมมุติว่า เด็กๆมีจีโนไทป์เป็น B ใหญ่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 เนี่ยคือ หัวล้านอย่างหนักๆเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าสมมติผมยกตัวอย่างขึ้นมาว่าถ้าสมมติว่าเด็กๆมีจีโนไทป์เป็น B ใหญ่ B ใหญ่ นะครับถ้าเด็กๆมีจีโนไทป์เป็น B ใหญ่ B ใหญ่ไม่ว่าเด็กๆจะเป็นผู้ชาย หรือว่าเด็กๆจะเป็นผู้หญิง เด็กๆจะมีลักษณะหัวล้านหมดนะครับอันนี้ชัดเจนนะฮะเด็กๆจะมีลักษณะเป็นหัวล้านหมดถ้าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเด็กๆก็จะเป็นหัวล้านหมดอะไม่รอดนะฮะแต่ถ้าสมมติว่าเด็กๆเป็น B เล็ก B เล็กครับ เด็กๆก็จะเป็นผมใช้คำว่า normal แล้วกันนะเขียนคำว่าหัวปกติแล้วมันประหลาดอย่างเงี้ยไม่รู้โอเค normal ทั้งสองแบบนะฮะจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเด็กๆก็จะเป็น normal หมดนะครับตรงนี้ไม่มีปัญหาลักษณะนี้ก็ดูกระจอกธรรมดาไม่มีอะไรตื่นเต้นถูกไหมฮะความน่าตื่นเต้นมันอยู่ตรงนี้ครับถ้าสมมติว่าเด็กๆมีจีโนไทป์เป็น B ใหญ่ B เล็กซึ่งเป็นสภาพที่เป็น heterozygous ผู้ชายจะมีลักษณะของ หัวล้านครับ แต่ผู้หญิงจะเป็น normal ครับนี่คือสิ่งที่เป็น sex influence นะครับ เด็กๆเห็นตรงนี้ไหมฮะ เด็กๆจะเห็นว่าตรงนี้คือสิ่งที่น่าสนใจเด็กๆมีจีโนไทป์แบบเดียวกันเลยคือเป็น B ใหญ่ B เล็กแต่ว่าถ้าเด็กๆเป็นผู้ชายเด็กๆจะมีลักษณะหัวล้านแต่ถ้าเด็กๆเป็นผู้หญิงเด็กๆจะมีลักษณะ normal เพราะฉะนั้นเด็กจะเห็นได้ว่าโอกาสที่ผู้ชายจะเป็นหัวล้านเนี่ยแสดงว่ามีโอกาสเกิดได้2แบบถูกไหมฮะแสดงว่าผู้ชายเนี่ยจะหัวล้านได้2กรณีก็คือหัวล้านในกรณีที่เป็น B ใหญ่ B ใหญ่หรือว่าเป็น B ใหญ่ B เล็ก ถูกปะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะหัวล้านในกรณีเดียวก็คือหัวล้านในกรณีที่เป็น B ใหญ่ B ใหญ่เท่านั้นเพราะว่าถ้าเด็กๆเป็น B ใหญ่ B เล็กเด็กก็จะเป็นหัวปกติเกิดขึ้นนะครับ ถูกปะใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็น point to be noted ไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นพันธุกรรมที่ขึ้นกับอิทธิพลเพศนะฮะ อันนี้จะเห็นได้ว่าลักษณะบางอย่างมันแสดงออกทั้งสองเพศเพียงแต่ว่าเพศหนึ่งแสดงออกมากกว่าอีกเพศหนึ่งนะครับ มันมีคำหนึ่งที่คู่กันแล้วก็หลายคนชอบสับสนนะครับ คือคำว่าพันธุกรรมจำกัดเพศนะครับ นะครับพันธุกรรมจำกัดเพศหรือเขาเรียกว่า sex limited trait นะครับลักษณะของพันธุกรรมจำกัดเพศอันนี้จะเป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่ถูกควบคุมด้วยออโตโซมเหมือนกันแต่จะมีการแสดงออกเฉพาะแค่เพศใดเพศหนึ่งเท่านั้นเลยอีกเพศหนึ่งจะไม่มีการแสดงออกลักษณะตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็น ลักษณะ ทางพันธุกรรม ที่ควบคุมบนออโตโซม แต่มีการแสดงออกเฉพาะในเพศใดเพศหนึ่งเท่านั้น นะครับถ้าเด็กๆนึกออกอันนึงไม่แน่ใจว่าเด็กๆจะเคยได้ยินไหม เขาเรียกว่า secondary sex characteristic ก็คือลักษณะที่เราบอกเพศได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องดูระบบสืบพันธุ์ของมันอย่างเช่นเอาผมยกตัวอย่างง่ายๆนกยูงอะครับ นกยูงที่มีขนสีสวยๆเนี่ยเรารู้ว่าเป็นเพศผู้แน่ๆถูกไหมครับเพศเมียปกติสีไม่สวยเท่าลักษณะก้ามปูของปูก้ามดาบรู้จักปูก้ามดาบไหมในป่าเลนมันมีก้ามอันนึงใหญ่มากลักษณะก้ามที่มันใหญ่ขึ้นตรงนี้ครับมันเป็นลักษณะที่มันเป็นพบเฉพาะในเพศผู้เท่านั้นเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้ครับเพศเมียยังไงก็ไม่เจอเขาเรียกลักษณะแบบนี้ว่ามันเป็นพันธุกรรมจำกัดเพศนั่นเองนะครับตัวอย่างของลักษณะพวกนี้ก็คือจะเป็น สิ่งที่ผมเรียกว่า secondary sex characteristic นั่นเอง นะครับเราเรียกตรงนี้ว่ามันเป็น secondary sex characteristic นั่นเองนะฮะ โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอีก2คำที่เด็กควรจะรู้จักคู่กันก็คือคำว่าพันธุกรรมที่ขึ้นกับอิทธิพลเพศหรือ sex influence แล้วก็พันธุกรรมที่มันจำกัดเพศใดเพศหนึ่งเท่านั้นอีกเพศหนึ่งไม่มีการแสดงออกนะครับอันนี้ผมให้เป็นความรู้ไว้ข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยบางทีเขาก็เอาตรงนี้มาปนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆคิดเนี่ย เด็กๆจะคิดเหมือนปกติเลยเพียงแต่ว่าตอนเด็กๆดูฟีโนไทป์เด็กๆอาจจะต้องมาตั้งสตินิดนึงว่าเอ๊ะไอแบบนี้มันเป็นฟีโนไทป์แบบไหนนะครับแต่ว่า logic มันจะคล้ายๆกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของลักษณะของ genetics ที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะจบในส่วนของเรื่องราวทั้งหมดที่มันอาจจะเกี่ยวเนื่องกับเพศนิดนึงนะครับในตอนไม่ใช่ในตอนต่อไปในหัวข้อถัดไปที่เราจะพูดต่อเลยนะครับเราจะพูดต่อในหัวข้อถัดมาก็คือ ในส่วนที่เขาเรียกว่ามนุษย์พันธุศาสตร์หรือเขาเรียกว่า human genetics นะครับ human genetics ถ้าเด็กๆเรียนในสายตระกูลของสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นแพทย์ทันตะเภสัชหรืออะไรก็ตามเนี่ย human genetics จะเป็นศาสตร์ที่ มีความ complicate ค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็จะมีความจำเป็นพอสมควรนะครับสมมติว่าเด็กๆจะแต่งงานอย่างเงี้ยปัจจุบันในโรงพยาบาลหลายๆหลายๆแห่งเนี่ยก็จะมีหน่วยที่เขาให้คำปรึกษาทางด้าน genetics เพื่อดูความน่าจะเป็นของลูกที่จะเกิดขึ้นว่าลูกเนี่ยมีโอกาสจะ พังเป็นโรคทางพันธุกรรมมากน้อยแค่ไหน หรือว่าบางคนไปคลินิกที่มีบุตรยากเงี้ยเราอยากรู้ว่าไซโกตของเรามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนที่จะมีอาการฮีโมฟิเลียตาบอดสีเหมือนพ่อแม่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งลักษณะตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่เราจะ จำเป็นจะต้องรู้นะครับเพียงแต่ว่าในระดับมปลายเนี่ยเรา introduction ให้เด็กๆรู้พื้นฐานนะครับเพราะฉะนั้นเรามารู้จักกันในส่วนนี้นิดหนึ่งนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ human genetics อ่ะทีนี้เราบอกธรรมชาติกันนิดนึงก่อนนะฮะธรรมชาติของการศึกษาการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์เนี่ย มันไม่เหมือนของสัตว์อื่นๆหรือถั่วลันเตาเด็กๆนึกภาพเมนเดลผสมถั่วลันเตา เมนเดลอยากผสมกี่พันต้นก็เรื่องของเมนเดลถูกไหมอยากมีเอาเมล็ดไปปลูก 10,000 ต้นก็เรื่องของเมนเดลถูกไหมครับ มนุษย์อยากรู้ความน่าจะเป็นเด็กๆบังคับให้เขามีลูก500คนได้ไหมครับแล้วดูความน่าจะเป็นว่าลูกที่เกิดขึ้นเป็นเท่าไหร่มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วในมนุษย์เราจะไปสั่งให้เขาแบบแต่งงานกันแล้วมีลูก500คนมันไม่ make sense อยู่แล้วถูกไหมครับส่วนใหญ่ยิ่งสมัยปัจจุบันเนี่ยครอบครัวหนึ่งมีลูกอย่างมากก็คนหรือ2คนไม่ได้มีเยอะเหมือนสมัยก่อนด้วยซ้ำสมัยก่อนเนี่ยโอเคอาจจะยังมี 5-6 คนมันก็ยังพอเห็นแนวโน้มของความน่าจะเป็นได้แต่การที่แบบ ครอบครัวหนึ่งมีลูก1คนอย่างเงี้ยมันคือการทอยลูกเต๋า1ครั้งอะนะฮะมันมีโอกาสมากๆที่เราจะเกิดลักษณะอะไรก็ตามที่มันแบบยากในการคาดคะเนเพราะฉะนั้นศาสตร์ในการศึกษาเกี่ยวกับ human genetics มันเลยแตกต่างจาก การศึกษาพันธุศาสตร์ในส่วนที่ผ่านมาในไก่ในถั่วลันเตาเด็กอยากมีลูกเท่าไหร่เด็กก็ทำได้แต่ว่ากรณีของมนุษย์เนี่ยเราไม่สามารถเอาคนมาเป็นหนูทดลองได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในการศึกษาพันธุศาสตร์ของมนุษย์เนี่ยเขาก็เลยต้องมีการศึกษาในส่วนที่มันเป็น pedigree เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ตรงนี้คือตัวที่น่าสนใจนะฮะเขาเรียกว่ามันมีการศึกษา pedigree analysis นั่นเองนะครับ pedigree analysis ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวส่วนที่น่าสนใจเพราะว่า pedigree คืออะไรนะครับ pedigree เนี่ยภาษาไทยเขาเรียกว่า พงศาวลีซึ่งผมไม่ค่อยชอบคำนี้มาเท่าไหร่นะฮะพงศาวคือเราไม่สามารถรู้อนาคตได้แต่เราสามารถสืบประวัติย้อนกลับไปได้ว่าครอบครัวนี้มีพี่น้องเป็นยังไงพ่อแม่ปู่ย่าตายายมีลักษณะทางพันธุกรรมที่เราสนใจเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นปกติแล้วในการศึกษาตรงนี้เนี่ยนะฮะเขาจะศึกษาในส่วนที่เขาเรียกว่ามันเป็น pedigree analysis Pedigree analysis ตรงนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของ บางคนเขาก็เรียกพงศาวลีเนาะ บางคนก็เรียกแผนผังครอบครัวแผนภูมิชีวประวัติอะไรก็เรียกไปเถอะนะครับเพียงแต่ว่าเรามารู้จักหน้าตาคร่าวๆของพงศาวลีก่อนว่าพงศาวลีปกติหน้าตาเป็นยังไงนะครับพงศาวลีหน้าตาเด็กๆก็อาจจะเป็นแบบนี้สมมติว่า ผมยกตัวอย่างง่ายๆแบบนี้ละกันว่า อันนี้เอาภาพรวมก่อนเนาะก็คือสมมติว่าลักษณะมันก็จะเป็นวงกลมสี่เหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมมาผสมกันนะฮะก็คือสมมติว่าเด็กๆมีวงกลม แต่งงานกับสี่เหลี่ยมปุ๊บเด็กๆก็มีลูกขึ้นมา2คนสมมตินะฮะเป็นผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผู้หญิงคนนี้ก็ไปแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งผู้ชายคนหนึ่งก็จะมีมาจากบ้านที่มีลูก3คนสมมตินะครับสมมติ เนี่ยอย่างเงี้ยคือลักษณะของพงศาวลีที่มันเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะตรงนี้คือลักษณะของ pedigree นะครับตัวอย่างตรงนี้คือ pedigree ที่มันเกิดขึ้นนะครับสมมุติว่าเด็กๆต้องการรู้ว่าผู้หญิงคนนี้มีโอกาสเกิดโรคเท่าไหร่นะครับเด็กๆก็ต้องนั่งไล่ย้อนประวัติไปแล้วว่าผู้หญิงคนนี้มีแม่เป็นคนนี้มีพ่อเป็นคนนี้นะครับพ่อคนนี้มีพี่น้องเป็นยังไงมีพ่อแม่เป็นยังไงลักษณะตรงนี้ครับคือลักษณะที่มันเกิดขึ้นซึ่งปกติแล้วเด็กๆจะสามารถ ดูได้ครับถ้าสมมติว่าเรามีพงศาวลีมาหรือ pedigree มาเด็กๆสามารถบอกได้ว่าลักษณะทางพันธุกรรมที่เราสนใจตรงนี้ครับมันมีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมแบบไหน บนออโตโซม เป็น autosomal dominant autosomal recessive เป็นบนโครโมโซม X ไม่ว่าจะเป็น X-linked dominant หรือ X-linked recessive นะครับมันก็เกิดได้หมดนะฮะทีนี้เด็กๆควรจะต้องรู้จักสัญลักษณ์ของ pedigree กันนิดหนึ่งว่าสัญลักษณ์ที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ตัว symbol ที่เราควรจะต้องรู้จักนะครับ เดี๋ยวผมเอาง่ายๆก่อนละกันนะฮะ symbol แรกที่เด็กควรจะต้องรู้จักเลยก็คือสี่เหลี่ยมครับ ถ้าเด็กๆเจอสัญลักษณ์สี่เหลี่ยม แปลว่าอะไรนะฮะผมโกงนิดนึงแล้วกันนะผมใช้ แอปโกงเหรอโอเคถ้าสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมแปลว่าเด็กๆเป็นผู้ชาย ปกตินะครับผมใช้คำว่า normal คำว่า normal ในที่นี้บางคนใช้คำว่าเป็น unaffected ก็ได้นะครับ ก็คือไม่ได้มีการแสดงออกของลักษณะที่เราสนใจนะครับ unaffected male เป็นผู้ชายจ้า ถ้าเป็นวงกลม วงกลมจะแทนลักษณะของผู้หญิงนะครับก็พวกนี้ก็คือเป็นลักษณะที่มัน normal นะครับแต่เป็น normal ที่เป็น unaffected female unaffected female เกิดขึ้นนะครับตรงนี้ก็คือเป็นส่วนที่มันเกิดขึ้นนะฮะทีนี้ถ้าสมมติว่าผู้ชายคนนั้นเป็นโรคปกติหรือแสดงอาการออกมาเขาจะใช้สัญลักษณ์การไฮไลท์เข้าไปนะฮะเพราะฉะนั้นแปลว่า ผมวาดรูปก่อนละกันนะครับถ้าสมมุติว่าเด็กๆเป็น สี่เหลี่ยมและเด็กๆระบายสีไว้ข้างในแบบนี้นะครับแล้วก็หรือเป็นผู้หญิงอย่างนี้แล้วก็ระบายสีแสดงว่าคนนี้เป็นโรคนะครับ อ่ะถ้าเป็นผู้ชายกล่องสี่เหลี่ยมระบายสีก็แปลว่าผู้ชายคนนี้เป็นโรคถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแปลว่าตรงนี้ก็จะเป็น affected male นะครับ ถ้าตรงนี้ก็คือแปลว่า affected female ก็คือผู้หญิงที่เป็นโรคเกิดขึ้นนะครับ โอเคไหม ถ้าสมมติว่าเด็กๆเขียนสัญลักษณ์แบบนี้ครับ ผู้หญิงขีดเส้นไปหาสี่เหลี่ยมสัญลักษณ์นี้แปลว่าแต่งงานกันนะครับเป็น marriage เกิดขึ้นครับมีการแต่งงานกัน นะฮะก็อย่างเงี้ยเห็นไหมแม่กับพ่อแต่งงานกันแม่กับพ่อของอีกฝ่ายหนึ่งแต่งงานกันถูกไหมครับแล้วก็ลากลงมาก็จะเป็นลูกที่มันเกิดขึ้นปกติเขาจะใส่สัญลักษณ์รุ่นไว้นะครับเช่นสมมติว่าอันนี้เป็นรุ่นที่1อันนี้ก็เป็นรุ่นที่2อันนี้ก็เป็นรุ่นที่3เลขโรมันจะเป็นตัวที่ใช้ในการระบุรุ่นนะครับตัวเลขโรมันตรงนี้จะใช้ในการระบุ generation ที่มันเกิดขึ้นนะครับ นะฮะทีนี้มันมีอีกสัญลักษณ์หนึ่งอันนี้เด็กๆไม่ค่อยเจอหรอกสมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้วก็คือเด็กๆเป็นสัญลักษณ์วงเป็นสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็เป็นสัญลักษณ์วงกลมแต่ว่าเด็กๆขีด2เส้นครับ ถ้าขีด2เส้นแปลว่าเด็กๆแต่งงานในเครือญาติกันนะครับเขาเรียกว่า inbreed ก็คือแต่งงานกันเองในเครือญาติหรือเป็นญาติสนิทกันเช่นสมมติว่าเด็กๆบอกว่าเป็นแบบนี้ครับ อย่างเงี้ยแล้วเด็กๆบอกสองคนที่แต่งงานกันอย่างเงี้ยก็คือเป็นเครือญาติแต่คนที่จะมีชู้สิไม่ได้ขอโทษขอโทษ ไม่เอาไม่เอาโอเคสมมุติว่าลักษณะแบบนี้ก็คือมันจะแต่งงานในเครือญาติกันนะครับ โอเคนะฮะลักษณะตรงนี้ก็คือเป็นลักษณะที่มันเกิดขึ้นนะครับบางครั้งเด็กไปเจอสัญลักษณ์แบบนี้เด็กก็ควรจะต้องรู้จักนิดนึงนะครับเช่นสมมติว่าเด็กๆลงมาปุ๊บแล้วเขาเขียนเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ฮะ เอ๊ะทำไมไม่กลมล่ะ อ่ะ ถ้าเด็กเป็นแบบนี้นะครับแล้วเด็กๆออกมาเป็นจากจุดๆเดียวกันแล้วเด็กๆก็มีเส้นเชื่อมเดาได้ไหมว่านี้แปลว่าอะไร แปลว่าคนนี้เป็น ฝาแฝดครับเป็นฝาแฝดแบบแท้หรือฝาแฝดแบบเทียม รู้จักฝาแฝดแท้ไหมฝาแฝดแท้ก็คือแฝดเหมือนอ่ะก็คือหน้าตาเหมือนกันทุกอย่างเพศเหมือนกันทุกประการเกิดจากไซโกตหนึ่งใบนะครับกรณีแบบนี้เขาถือว่ามันเป็น identical twins นะครับเป็นแฝดแท้นะฮะขอโทษที กรณีแบบนี้ก็จะเป็นฝาแฝดแท้เกิดขึ้นนะครับทีนี้ถ้าสมมติว่าเป็นเคสคล้ายๆกันก็คือเด็กมีเส้นลากลงมาแล้วก็กลายเป็น วงกลมอันนึง สี่เหลี่ยมอันนึงนะครับลักษณะแบบนี้แต่ไม่มีขีดเส้นเชื่อมตรงกลางอันนี้เขาเรียกว่ามันเป็น fraternal twin นะครับ อันนี้คือแฝดเทียมหรือแฝดไข่ตักไข่คนละใบนะครับ อันนี้คือแฝดแท้เกิดขึ้นนะฮะลักษณะตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เด็กเคยเห็นนะฮะ ถ้าสมมติว่าเด็กใช้สัญลักษณ์แบบนี้ครับ สี่เหลี่ยม หรือวงกลม แต่ว่าเด็กมีเครื่องหมายขีดอย่างนี้ครับ แปลว่าตายไปแล้วนะครับแปลว่าเป็นแบบคนที่ตายไปแล้วนะครับ deceased ก็คือเสียชีวิตไปแล้วนะครับ บางครั้งเด็กเจอแบบนี้ครับสมมุติว่าผมเจอบอกว่าโอเคเป็นสี่เหลี่ยมหรือเป็นวงกลมก็ได้นะครับใส่เลข3ไว้ใส่เลข4ไว้อันนี้คือเรารู้แค่ว่ามันเป็นพี่น้องเป็น brother เป็น sibling กันนะครับ เราก็รู้แค่ว่ามีจำนวน3คนหรือ4คนเป็นผู้ชาย3คนเป็นผู้หญิง4คนแต่ว่า บอกไม่ได้ว่าใครเป็นอะไรนะครับหรือถ้าเป็นแบบนี้ฮะ บางคนเจอเคสที่มันเป็นผมว่าถูกไหมเนี่ย เป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแบบนี้ นะครับ ผมจะวาดตรงไหม อย่างนี้คือไม่รู้อะว่าเป็นเพศไหนอันนี้เพศในทาง genetic จริงๆนะฮะก็คือเขาเรียกว่า sex unknown คือรู้ว่าปู่เนี่ยมีพี่น้องอีก5คนแต่อีก5คนเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงกี่คนก็ใส่สัญลักษณ์แบบนี้ไว้นะครับก็คือเขาเรียกว่า sex มัน unknown ไว้นะครับ นะฮะทีนี้ปกติแล้วเวลาเรารู้จาก pedigree ละ pedigree เราก็ประมาณนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เด็กๆควรจะต้องรู้ทีนี้คำถามที่เวลาข้อสอบเขาถามใน pedigree เราเนี่ยปกติเขาจะถามอยู่2ประเด็นหลักๆก็คือถามประเด็นว่าให้แผนภูมิพงศาวลีมาแล้วถามว่าลักษณะแบบนี้มันมีการถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรมเป็นแบบไหนนะครับหรือ อาจจะถามความน่าจะเป็นที่มันเกิดขึ้นว่าลักษณะที่เกิดขึ้นตรงนี้มันมีลักษณะเป็นแบบใดนะครับยกตัวอย่างให้ดูก่อนละกันแล้วเดี๋ยว จริงๆตอนนี้เวลาเรา limit อยู่เราคงยังไม่สามารถดู pattern ได้ชัดเจนนะครับแต่ผมจะยกตัวอย่างให้เด็กๆดูก่อนนะฮะ ว่า สมมุติว่าผมมี pedigree มาให้1อัน ผมคิดสดเลยละกันนะฮะสมมุติว่าเด็กเป็นผู้ชายแต่งงานกับผู้หญิง เอ้ยผู้หญิงแต่งงานกับผู้ชายขอโทษ ชึบถูกไหมฮะแล้วก็มีลูกด้วยกัน3คนอ่ะสมมติมีลูกด้วยกัน3คน สี่เหลี่ยม วงกลมสี่เหลี่ยมอ่ะสมมติคนนี้ละกันนะครับ ไปแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับปึ้ง อุ้ยผู้หญิงแต่งงานกันไม่ได้โอเคชึบชึบแบบนี้นะครับ อ่ะสมมติว่าอ่ะผมบอกมาเป็นแบบนี้ละกันโอเค ตัวนี้ไม่สวยเลยโอเค อ่ะผมขอระบายสีนิดนึงนะครับ สมมติผมบอกว่าโอเค สมมติผมมองมาเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นรุ่นที่ 1 รุ่นที่ 2 รุ่นที่3นะครับ จริงๆเด็กๆเห็นปุ๊บสิ่งหนึ่งที่เด็กๆจะต้อง stunning เลยก็คือ อุ้ยผมถามว่าอันนี้มีการถ่ายทอดทางพันธุกรรมเป็นแบบไหน ปกติเวลาถามถ่ายทอดพันธุกรรมแบบไหนเป็นแบบไหนเด็กๆต้องดูสองเรื่องก็คือ ดูว่ามันอยู่บนออโตโซมหรือดูว่ามันอยู่บนโครโมโซมเพศนะครับ เรามาดูอันแรกก่อนนะฮะสมมติว่าเด็กๆดูกรณีนี้ปุ๊บสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเด็กๆพบว่า ลักษณะที่เกิดขึ้นนะครับเด็กๆสังเกตดูเด็กว่าพ่อแม่เนี่ยไม่เป็นโรคเลย แต่ดันมีลูกสาวที่เป็นโรคได้ทั้งสองครอบครัวเลยถูกปะครับใช่ปะ แสดงว่าอะไรแสดงว่ากรณีนี้ครับเด็กๆสังเกตเลยนะฮะอันนี้เป็นข้อสังเกตอันที่1เดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกทีคราวหน้านะครับ ถ้า พ่อแม่ปกติ แล้วมีลูกเป็นโรค เราบอกได้เลยครับว่าลักษณะทางพันธุกรรมตรงนี้มันเป็น recessive inheritance แน่ เราบอกได้แน่ๆว่าลักษณะทางพันธุกรรมตรงนี้มันเป็น recessive inheritance แน่ๆหมายความว่าต้องเป็นลักษณะด้อยแน่ๆซึ่งเรายังไม่รู้หรอกตอนนี้ว่ามันเป็น A เล็ก A เล็กหรือว่ามันเป็น X A เล็ก A เล็กถูกป่ะเพราะลักษณะด้อยมันอาจจะอยู่บนโครโมโซมร่างกายก็ได้หรือเป็นโครโมโซมเพศก็ได้นะครับ จริงๆเด็กๆคิดอันนี้ก็ได้ครับถ้าสมมติว่าเด็กๆเป็น X A เล็ก X A เล็กลองคิดแบบนี้ก่อน แสดงว่าเด็กๆต้องได้ X A เล็กตัวหนึ่งมาจาก แม่และ X A หนึ่งมาจากพ่อถ้าพ่อมี X A เล็ก Y อะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับ พ่อต้องแสดงอาการของโรคแต่พ่อแสดงไหม พ่อไม่ได้แสดงนี่เพราะพ่อเป็น X A เล็กถ้าพ่อเป็น X A เล็ก Y จริงอ่ะทำไหมเอาใหม่นะสมมติผมบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นโรคถูกไหมฮะแต่แสดงว่าผู้หญิงคนนี้ต้องเป็น X A เล็ก X A เล็กถ้าสมมติเรามองว่ามันเป็น X link เนาะแสดงว่า X A เล็กตัวหนึ่งมาจากแม่แน่ๆจากแม่มีปัญหาเพราะแม่อาจจะเป็น X A ใหญ่ X A เล็กอย่างนี้ได้อยู่ไม่มีปัญหาถูกไหมครับ แต่พ่อเนี่ยก็ต้องให้ X A เล็กมาเหมือนกันถึงจะให้ลูกสาวที่เป็นโรคได้เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ากรณีแบบนี้แต่พ่อไม่แสดงอาการของโรคแสดงว่าอันนี้เป็น X link ไหม แสดงว่าอันนี้ไม่ใช่ X link ครับ เพราะอะไรเพราะว่าเรารู้ว่า ถ้าลูกสาวเป็นโรค แล้วพ่อเป็นโรคพ่อต้องเป็นโรคด้วย นะครับ ถึงจะเป็น X-linked recessive ซึ่งกรณีนี้คิดแบบนั้นได้ไหมฮะ ไม่ได้เพราะฉะนั้นแปลว่าอันนี้ไม่ใช่ autosomal ไม่ใช่ X-linked recessive แน่ๆคำตอบของอันนี้ก็คือมันควรจะเป็น autosomal recessive นั่นเองนะครับกรณีอันนี้จะกลายเป็น autosomal recessive เพราะฉะนั้นการถ่ายทอดตรงนี้จะเป็น autosomal recessive ได้แบบเดียว เราเขียน genotype ดูก็ได้ครับ ถ้าตรงนี้เป็น A เล็ก A เล็ก แสดงว่าตรงนี้ก็เป็น A เล็ก A เล็กเขียนไปก่อนเลย อันที่มันเป็น affected person น่ะง่ายกว่านะฮะไม่มีทางเป็น X A เล็ก A เล็กถูกไหมก็คือแสดงว่าถ้าเด็กๆเป็น A เล็ก A เล็กแสดงว่าพ่อกับแม่เนี่ยแฝงอยู่ถูกไหมครับก็เป็น heterozygous ไป A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A เล็กถูกไหมฮะ คนนี้เป็นอะไรคนนี้เป็นอะไรครับ คนนี้เป็นอะไร คนนี้ต้องเป็น X ไอ้ต้องเป็น A ใหญ่ A เล็กเท่านั้นถูกไหมครับ เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่า เด็กให้ลูกที่มันเป็น A เล็ก A เล็กมา แสดงว่า A เล็ก A เล็กตรงนี้ต้องมาจากตรงนี้คนหนึ่งแล้วก็มาจากอันนี้ตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็น A ใหญ่ A เล็กนะครับ แต่คนนี้เป็นอะไรครับสองคนนี้ สองคนนี้บอกไม่ได้หรอกครับสองคนนี้มันเป็น A ใหญ่ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ A ใหญ่ขีดหมายความว่าจะเป็น A ใหญ่ A เล็กก็ได้เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ก็ได้นะฮะพอเข้าใจไอเดียไหมครับว่าลักษณะของ pedigree มันเป็นแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือลักษณะของ human genetics ที่เราพูดถึงไปทั้งหมดนะครับก็จะมีเนื้อหาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวในตอนหน้าผมจะเอาโจทย์มาให้เด็กๆลองทำดูว่า เราจะมีแนวทางอะไรในการวิเคราะห์ว่า pedigree อันนี้มันเป็น autosomal หรือ X-linked นะครับ recessive หรือ dominant นะฮะโอเคไหมครับ ตอนนี้เอาอันนี้เอาเป็น spoil เด็กๆคร่าวๆไว้ก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวในตอนหน้าเรามาต่อกันนะครับสำหรับตอนนี้เราก็เอาไว้เท่านี้ละกันนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่ครับ